เที่ยงแล้วกูขึ้นอยากกินข้าววะ
อยากหยัง
กูขึ้นอยากอ้อมสร้างที่หยอดย่างเลยบักฮาม มึงอันแนวกินมึงแพ้อีหยังบ่
บ่มีหยังแพ้ สัตว์ป่ากูบ่กินได้ฤาษี สัตว์ปีกกูกินได้เคียงบิน
คือสิว่าซั่น
สัตว์น้ำกูบ่กินได้เรือดำน้ำกับเรือหางยาว
ว่าสิมาอีหยังก่อน
มีแนวสิมาเว้าสู่ฟัง
เรื่องอีหยัง
จำได้บ่ว่าไปลำบ้านนั่นแหละ
เออ จำได้อยู่
เออ นั่นล่ะ ไปลำเนาะ ห้ารุมหนึ่ง วัยรุ่นกินนำกันฆ่ากันเอง
ป๊าด
อยู่หลังเวทีเฮาแหม กูย่างไปเบิ่ง โอ้ย เบิ่งบ่ได้เลยสภาพหมอนั่น บ่ช่วยกันแล้งน้ำใจเด้
แม่นบ่
กูเลยจับตูขึ้น
ป๊าด วางลงทันที
ว่าแล้ว เสีย มันจะหมาเกิดตัวนึงแล่นออกแตกกันควบควบ หมาตัวนึงแล่นมาทันหมู่หมาขี้เหี้ยน
หมากี่เบ้าดิ ล่าสุดพี่น้อง มาแต่งงานศพ ซุมมันบอกข่อยว่าข่อยเป็นโควิด บักผู้เฮ็ดงานอยู่ตะวันแดงเด้อ มันเป็นโควิด เพิ่นว่าไทบ้านซา สั่งบ่ตายได้เนาะ ยากนำลูกผู้อื่นน่ะ อีห่ากันอย่างมันนี่ ศูนย์ พ่อ เขาคือว่าท่านรวยคักแท้
หวยจักรวยบ่รวยแล้ว ควายบ้านกูกินน้ำเป๊ปซี่
เอา คือสิว่าซั่น คันข่อยอยากรวยคือเจ้าต้องเฮ็ดจั่งใดคันพ่อ
ไปดูใต้คอมเมนต์เลย
แม่นบ่
แม่น
ไปเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้อง
ให้เพื่อนไปใช้นะคะ
อวัยวะเพศชายเกิน
เอาไปใส่
เบอร์ไหนล่ะ
นะคะ
54 4 4
พี่น้องครับ มื้อนี้ท่านผอ.แซ็คสิมีแนวมาเว้านำอีกครับพี่น้อง
มีบักอันหนึ่งผู้บ่าวสาวประจำหมู่บ้าน
เออ
มักอัน บ่มักดอกอีแมว มันเอาอีแมว มันว่าอีแมวมูลหลายว่าซั่น
โอ้ ล่อเอาอีแมวมันมูลหลายว่าติ
อีแมวมูลหลายว่าซั่น แต่งงานคืนแรก แต่งงานคืนแรก กะว่าสิ
เอาสีเขาให้ตายนะ สีเนี่ยตายว่าเถอะ
สีอีแมวให้ตายไปเลยว่าซั่น ว้าย เว้ากับหมู่เนาะ มึงเอาไปท่งหนึ่ง บักนี่เอาไปท่งหนึ่งว่าซั่น
เออ
ตกยามเขาแลงมา เทิงสี เทิงวีใส่เขียฟ้า เทิงตีนยัน บาดสุดท้ายดึกลงเงิน อันบันไดเฮียน อึ้มเลย
เออ
ปาดมือเนี่ยอ้าย
โอ้
ว้าย ว่าอีแมวตายกูได้มูลเต็มๆ ซั่น อีแมวฮ้องขึ้นมา นั่นคือแม่ ทำได้เอิ้นทนเจกัน
เอาอีกแล้ว จักแม่นจักอิหยังมา บ่เห็นอกเห็นใจพนักงานเซเว่นจักเม็ด อันสไปซี่ สไปซี่ด้วยนะว่าซั่น ข้อยก็คิดบักโดน แม่นหยังสไปซี่ว่าซั่น ข้อยก็เลยย่างไปถามผู้จัดการ อันผู้จัดการสไปซี่มันคืออิหยังว่าซั่น อันไส้กรอกไก่ ก็แทนที่สิว่าไส้กรอกไก่สไปซี่ก็บ่บอกข้อยเด้ ข้อยเฮ็ดปึกภาษาอังกฤษอยู่ อันสไปซี่ สไปซี่ ผู้หนึ่งน่ะเฮ็ดงานสอดแจ้งแฮงเมื่อยอยู่ มื้อนี้ผู้ใดโทรมาบ่ผิดกับบุญข้อยแท้ๆ ละมื้อนี้ กูสูน อันมาตอบคอมเมนต์นี่เด้อ มักค่าดองเท่าใดว่าซั่น ค่าดองข้อยบ่แพงดอก ข้อยขอบ่หลาย ข้อยขอไก่น้อยเขียวว่อง เป็ดน้อยตาเข กับเขียดโอ่งหนึ่ง คันหามาได้ข้อยสิยอมเป็นผัวเจ้าเลย กูสูน อ้าย จักโมงล่ะจ้า
จักหน่อยกะเทยตาย